โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox ในแบบ a dusty trip นั่นเอง วันนี้เราก็จะมาได้กับ เอฟ ซี แล้ววันนี้เราก็จะมาโทรด้วยนะผม เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราเข้าแบบ เอ้ย เข้าตัวเกมเลย ไป
ใช่ตัดไปเลยตัด
โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับผมนะ แล้วก็มีใครเชิญเข้าแมปอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันเลยนะ เดี๋ยวตัดภาพตอนที่ผมประกอบรถเสร็จกันเลยไป ตอนนี้เราก็ประกอบรถเสร็จเป็นอาทิเรียบร้อยนะครับผมนะ เดี๋ยวจะมาขับรถกันเลยนะผม วู้ฮู้ เรานี่แบบเจอกับไอ้ทะเลทรายนี่บ่อยมาก
นี่มันทะเลทรายเหรอ ว้าว นี่มันไม่เท่มากเลยมั้งนะ โอ้โห เจอพีระมิดด้วย
ฮะพีระมิดเหรอ
ใช่ นั่นอะพีระมิดอะ
อ๋อ Amazing
จะเป็นยังไงถ้าปิดกดเกียร์ตรงนี้
เฮ้ย พายุ พายุทะเลทราย พายุทะเลทราย ไม่นะลมมันต้านอยู่ เราต้องรีบขับ เขาบอกว่าประมาณ ห้าพัน เมตรอ่ะ มันจะมี เอ่อ something นะ
มันจะมีบ้านคนใช่ไหม
ใช่ แล้วหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นต่างหากถึงถึงจะมีบ้านคนหนึ่ง
ถามจริง คืออันเนี้ยมันมีที่ไม่สิ้นสุดใช่ไหม
ถูกต้อง ไม่ ไม่มีที่สิ้นสุด คือผมไปหาข้อมูลมาแล้ว คือมันไม่มีที่สิ้นสุด
โอเค โอเค ขอให้รอดก็พอ
ไปไกลแค่ไหนก็ไกลได้แค่นั้น ใช่ไหม นั่นใช่ใช่ไหม
ปั๊มน้ำมัน เออ
เป็นอู่อะทุกคน แต่มันมีคนบ้าไม่ต่ำกว่า
คือ เดี๋ยว เดี๋ยวเราล่อให้ เดี๋ยวเราล่อให้
โอเค อ่า โอเค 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 โอเค
ล่อ ล่อเขามา เอาเขามา โอเค ตอนนี้กำลังล่อให้เขา เอ้ย ตอนนี้กำลังล่อเขาอยู่
มีระเบิด ปะ
ไม่มีน้ำมันใช่ไหม
ไม่มี อู่นี้ไม่มีน้ำมันอ่ะ
รถบ่มีน้ำมัน ไอหาเงินบ่ทัน
เออ
ไอ้ก็คือขับรถชนเขาได้เลย
ใช่ เพราะว่าเคยเล่นอยู่ โอเค มันอู่นี้จะไม่มีน้ำมันแฮะ
แต่ก็ถึงจะไม่มีน้ำมันก็ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร
ในถังนี้มันไม่มีน้ำมันเลย
ลองดูก่อน
เรากดแล้ว เรากดเมาส์แล้ว มันไม่มีน้ำมันอ่ะ
โอเค แสดงว่าความหวังสุดท้าย ไปดันรถกัน
มาทุกคนเดี๋ยวมาดันรถกันนะ
เราตัดไปตอนที่แบบเราดันรถจนเจอปั๊มเลย
ป่ะโอเคเดี๋ยวตัดภาพตอนที่ผมไป ดันรถเจอเจอปั๊มนะครับ let's go ทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ก็อย่าลืมฝากไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง NYTAS_KUN คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายทุกคน